อย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา
เราบอกว่าเราทำทอดมันไก่ ก็แน่นอนสิ เราก็ต้องใส่ไก่ จะไปใส่หมูได้ยังไงจริงไหมคุณ เนื้ออกไก่บดละเอียด คุณจะกินหนังด้วยหรือไม่เฟี้ยงหนังทิ้งไปแล้วบด อันนี้เรื่องของคุณแต่ฉันใส่หมดอะเพราะฉันขี้เหนียว ส่วนน้ำพริกแกงเผ็ดถ้าเป็นเมื่อก่อนคงต้องโขลกเองเหนื่อยแย่เลยนะคุณ เดี๋ยวนี้ใช้น้ำพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูป ตราโลโบ ซองเดียวรู้เรื่องไปเลย ออกจากซองก็ง่ายๆขูดมาก็ออกมาแล้ว ไม่ติดซองเลย บดผสมน้ำพริกแกงหอมๆกับเนื้ออกไก่ที่เราบดใหม่ๆให้เข้ากัน บีบีซะก่อน เอาละ พอไก่กับน้ำพริกแกงเข้ากันแล้ว เราก็ใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไป ไข่ไก่1ฟอง ใช้ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดง ใบมะกรูดซอยฝอยๆ ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาก็ได้นิดหนึ่งอย่าลืมน้ำพริกแกงก็เค็มอยู่แล้วนะ น้ำตาลทรายนิดเดียวใส่เยอะไม่ได้นะคุณ ทอดแล้วมันจะไหม้ดำเชียว อยากให้ ทอดมันเกาะกันเป็นก้อน ก็ใส่แป้งประกอบอาหารโกกิลงไปนิดนึง หน่อยเดียวเท่านั้นเห็นไหม เสร็จแล้วอ้อเกือบลืม ให้สีสันที่เหลืองสวยอย่างธรรมชาติแล้วก็กลิ่นหอมด้วย ผงกะหรี่วอลสตราปืนไขว้ ก็ใส่ลงไปด้วย สักช้อนหนึ่ง กลิ่นมันจะหอม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เขาบอกว่า ทอดมันมันจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยก็อยู่อีตรงที่เราคลุกนี่แหละ โอ้ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยก็ต้องหยิบแล้วก็ฟาดหยิบแล้วก็ฟาดจนกระทั่งมันเหนียวเชียวนะ สมัยเนี้ย แค่คลุกให้เข้ากันเถอะ อดทนหน่อยนะคุณ เห็นไหมเนี่ย เริ่มเหนียวละ อยากให้รสชาติมันเข้ากันจริงๆ ก็พักส่วนผสมนี้ไว้ในตู้เย็นสัก15นาทีแต่นี่เสียเวลา ใช้เลย ถั่วฝักยาวซอย จะใช้ถั่วพลูก็ได้ ไม่มีเลยก็ไม่ต้องใส่ เอาละเสร็จแล้ว น้ำมันที่ใช้ทอดก็สำคัญนะคุณ วันนี้ใช้ทั้งทอดก็ได้ผัดก็ได้เอมเมอรัล อยากรู้ว่า น้ำมันได้ที่หรือไม่ก็ทดลองทอดดูสิคุณ สักชิ้นหนึ่ง เอาช้อนจุ่มลงไป ในน้ำ แล้วก็ตักทอดมัน ชิ้นหนึ่งอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆหย่อน อุ๊ยตาย นิ่งสนิท เร่งไฟ ทอดไปได้ละ ตักหยอดไปได้เรื่อยๆ ใช้ช้อนจุ่มน้ำนิดนึง เสร็จแล้วก็ค่อยๆหยอดข้างๆหม้อ ดูสนุกนะ กลิ่นหอมนะทอดมันไก่ตำรับนี้เพราะเราใส่ผงกะหรี่มันจะหอมมาก
อาหารไทยๆของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
อุ๊ยตายเป็นชิ้นน่ารับประทานจังเลยอ่ะดูสิลอยฟ่องเลย ตายตาย คนทำเก่งเก่งเนาะ เตรียมกระดาษซับน้ำมัน คุณเห็นไหม สุกมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ ดูสิ เห็นไหมน่ารับประทานมาก ตำรับเก่าๆของปู่ย่าตายายไม่ใช่ว่าเราจะลืมทิ้งไปนะคุณผู้ชม ปรับปรุงนิดนึง ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยหน่อยนึงดูสิ ก็อร่อยแบบที่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขารับประทานกันแล้วนะ โอ้ย สวยมากเลย มาดูใกล้ๆสิ
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
เอาละ สุกแล้วเราก็ตักขึ้น วางกระดาษซับน้ำมันสักครู่หนึ่ง ตายแล้วคุณผู้ชมดูสิ กลิ่นหอมของผงกะหรี่ ทำให้สีของทอดมันดูเหลืองอร่าม สวยงามน่ารับประทานมาก หอมเดี๋ยวจัดลงจานนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วรับประทานคู่กับน้ำจิ้มไก่หรือคุณจะทำน้ำจิ้มแบบแซ่บๆก็ตามใจคุณนะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com